ค่ะแต่งเมื่อไหร่คะ
ค่ะ โอ้ อีก อีก อีกนานน่ะค่ะ ยัง ยังไม่เร็ว
<laughs>
ๆ นี้ค่ะ
เออแต่
มันเริ่มคิดๆหรือยังอ่ะ
ยังค่ะ คือ คือคิดไว้ว่าอยากแต่งค่ะ แต่ว่ายังไม่ใช่เร็ว ๆ นี้ค่ะ
อืม
แต่ว่าเคนบอกว่าอีกสองสามปีจะเก็บ
ขอเวลาอีกสองปี
คือตอนนี้กำลัง
พออีกสองปี
ก็
เก็บเงินเพื่อจะแต่งอะไรอย่างเงี้ยเราพร้อมไหมจ๊ะ
ค่ะ ใช่ ก็ถ้าอีก สอง ปีแล้วดูสถานการณ์ ถ้าพร้อมก็ต้องแต่งค่ะ
อุ้ย เอ้าทำไมล่ะทำไมเขาใช้คำว่าต้อง
ก็ ก็ถึงวัยที่เหมาะสมค่ะ
อ๋อภูมิใจไหมพอเขาแบบว่ามีแบบอุ๊ยกำหนด
ดูมีดูมีความมั่นคงอะไรเงี้ย
กฎเกณฑ์อะไรมาแล้วอย่างเงี้ย
ก็ดี ดีค่ะแล้วก็ดีใจดีใจค่ะ
เออ อืมอืมอืม
ได้คุยกันมากขึ้นไหมเพราะบอกว่าอยู่สองปี
คุยกันมากขึ้นไหมเหรอคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ
อืม
เหมือนเดิม คุยกันปกติค่ะ
จริงๆแอบคิดไหมว่าแบบถ้าเกิด step ต่อไปแล้วมันจะเป็นยังไงกับคู่เราอะไรอย่างงี้
หมาย หมายถึงชีวิตในอนาคตใช่
ถ้าเกิดมันเปลี่ยนไป
อ่าชีวิตใน
ไหมคะ
เป็นงานแต่งงานแล้วมันจะยังไงอะไรเคยคิดแอบเคยคิดไหม
อนาคต
โอ้ ไม่ ไม่ได้คิดเลยค่ะ แค่วางเป้าหมายว่า เออ เดี๋ยวเมื่อถึงจุดหนึ่งที่พร้อมก็คงแต่งงานค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ถึงตอนนั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
แต่
เออ
ค่ะ
สองปีมันไม่นานเลยนะ
ไม่นานใช่ไหมคะ
เออ มันต้องเตรียมตัวได้แล้วตอนเนี้ย
เหรอ อุ๊ย จริงเหรอคะ
จริง
อีกนานค่ะ <laughs> อีกนาน
อ่ะจริง
อีกนาน
เรามองภาพความเป็นเจ้าสาวยังไงบ้าง
อุ๊ย ไม่มีเลยค่ะเอาแบบไม่มีเลย
เออ
ไม่ได้คิดอะไรเลยอะค่ะ เดี๋ยวไว้ ไว้ถึงเวลาจริงก่อนค่อยว่ากันค่ะ
แล้วส่วนส่วนตัวเรามองความสำคัญ
แล้ว
ของชีวิตคู่การแต่งงาน
สำหรับการแต่งงานยังไงหรือว่าก็แต่งก็ได้ไม่แต่งก็ได้หรือว่ามันก็ยังสำคัญนะสำหรับเรา
คือสำหรับเอส เอสรู้สึกว่าการแต่งงานมันก็สำคัญค่ะ เมื่อถึงจุดหนึ่งที่แบบว่าเราคบกันมานาน เราก็ต้องมองเป้าหมายเหมือนกันว่า โอเค เราจะสร้างอนาคตยังไง ก็คือเนี่ยแหละแต่งงาน แล้วก็เป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ
กี่กี่ปีนะ
กี่ปีแล้วนะเอส
แต่ว่าไม่กดดัน
เอ่อ สิบ ปีแล้วค่ะ หมายหมายถึงคบกับพี่เคนใช่ไหมคะสิบปีแล้วค่ะ
เฮ้ย ใช่ใช่ใช่สิบปีแล้วเหรอ
สิบปียังไม่
ใช่ปีนี้เป็นปีที่ สิบ ค่ะ
เร็ว
สิบปียังไม่พร้อมอยู่เหรอคะ
เร็วมาก
เอ่อ ไว้รอเงินพร้อมก่อนนะคะ
โอ้
ค่อยแต่ง <chuckles>
ตอนนี้มันติดแค่ติดติดเรื่องอะไรอะ
เรื่องการทำงานน่ะค่ะ
อ่า
แล้วก็ภาระผูกพันต่าง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เรายังรู้สึกว่า เฮ้ย ยังไม่พร้อม เดี๋ยวไว้ให้พร้อมกว่านี้ก่อนค่ะ
หมายถึงตัวเรา
และ
คือ
ใช่ไหม
ตัวเราด้วยอะค่ะ
เราไม่
คือ
ใช่ค่ะ
พร้อมแล้ว
สองปีเนี่ยเราอยากจะเคลียร์ ภาภาระข้างหลังให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยแต่งงาน
ใช่ ใช่ค่ะ ทุกอย่าง เพราะว่าเอสก็ต้องดูแลครอบครัวด้วย
อ่า
มีน้องด้วย แล้วก็การงานก็ยังต้องทำอยู่ อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่ามันหลายสิ่ง
แล้วเอส
ยังไม่อยากเอามารวมกัน
เอสมองว่า ตัวเคนเขาเป็นสามารถเป็นผู้นำครอบครัว
ได้
สำหรับเราได้ไหม
ได้ ได้ค่ะ ก็ผลัดกันนำ นำกันคนละเรื่อง
<laughs> เออ
เออ
เขาถนัดเรื่องนั้น เขาก็นำเรื่องนั้น
อายกตัวอย่างเรานำเรื่องอะไรคะ
อ่า น่าจะเป็นเรื่องระเบียบวินัยมากกว่า
โอ้โห
เรื่องการ อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเป็นแบบค่อนข้างเป็นคนมีระเบียบวินัยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่เรื่องการทำงาน เรื่องที่ต้องดูแล พาร์ต การทำงาน เขาก็จะถนัดเรื่องที่การทำงานของเขา
อ๋อ
แล้วก็ให้เขาดูแลไปอะค่ะ
อ๋อ
เอสลองรีวิวสิครับเป็นไงมั่งว่าที่คุณสา
อุ้ย
ในอนาคต
เอา เอารีวิวอะไรดี
เขาเป็นยังไงบ้างผู้ชายคนนี้
<chuckles> ก็พี่เคนก็ ก็ ก็ดี ค่ะ ก็น่ารักค่ะ โตขึ้น โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นค่ะ แล้วก็
อืม
คิดรอบคอบมากขึ้นมีวางเป้าหมายมากขึ้นน่ะค่ะ
เออเพราะว่าเป้าหมายเขาคือแบบเศรษฐีสวนทุเรียนนะลูก
โอ๊ยเพียงๆๆๆๆๆ <chuckles>
<laughs> พอได้ข่าวว่าไปกว้านไว้ที่ใต้ไว้ เป็นร้อยปะร้อยไร่
โอ้ไม่ถึงไม่ถึงค่ะ
อืม
ไม่ถึง
เก้าสิบเก้า
อะไรนะคะโอ้เก้าสิบเก้าโอ้
เก้าสิบเก้าไร่
<chuckles> ไม่ถึงค่ะค่ะก็พยายามทำอยู่ค่ะก็อยากอยากทำให้มันสำเร็จค่ะ
แสดงว่าทุกงานทุกโปรเจกต์ของเขาเอสเธอร์ก็ support
ซัปพอร์ต support ค่ะคอยเป็นที่ปรึกษาคอยเหมือนปรึกษากันมีอะไรช่วยกันก็ก็ช่วยเหลือกัน
อ่า
ใช่ค่ะ
แสดงว่าการกลับมาครั้งนี้ของที่แบบกลับมาเขาก็เขาก็สร้างความมั่นใจให้เราได้เยอะขึ้นเหมือนกัน
ก็ก็เยอะขึ้นนะคะเยอะขึ้นค่ะแต่ว่ามันก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆตลอดค่ะเพราะว่าเหมือนพอช่วงอายุเราเปลี่ยนความคิดมันก็เปลี่ยนก็ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันไปตลอดชีวิตเลยค่ะ
คือยัง ตอนนี้ยังต้องปรับอยู่เรื่อย ๆ
ปรับเรื่อยๆค่ะ
เขางเขางอแงหรือว่าเขายังแบบ
ไม่ไม่ค่ะเขาเขาโตเขาโตขึ้นค่ะใช่
หรือว่าเขาโตแล้ว อุ้ยภูมิใจไหมพอ
เหมือนเขา
พอแฟนเราแบบ
ดูเขาเปลี่ยนไป
ดูเขาเปลี่ยนไปเยอะเลยสำหรับวันแรก
ก็ก็ดีนะคะก็ก็ดีดีค่ะ
อืม เราเองล่ะเราเปลี่ยนไปไหม
เราก็เราก็รู้สึกว่าเราโตขึ้นด้วยเราก็ต้องการอะไรที่แบบว่าคุยกันรู้เรื่องเป็นผู้ใหญ่
เอสเธอร์อ่ะ อืม
ไม่ใช่แบบว่าก็คุยกันเล่นๆแล้วอย่างงี้เราก็ไม่เอาเหมือนกันเพราะเราก็โตขึ้นด้วย
อืม
เอาจริง
เขาก็โตขึ้น
จะมีทะเลาะกันบ้างไหมกลับมาอย่างงี้
เอ่อไม่ทะเลาะนะคะส่วนใหญ่จะเป็นการคุยไม่เข้าใจในเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างงี้มากกว่าแต่ถ้าเทียบกลับไปตอนเด็กๆเราจะไม่มานั่งทะเลาะเรื่องอะไรที่แบบว่า
เออ
หยิบ
งูหยุมหยิมแล้วไม่มีแล้วค่ะ
เอสเธอร์เอสเธอร์ว่าเคนกลัวเอสเธอร์ไหม
หนูว่าเขาเกรงใจมากกว่า <chuckles>
<laughs>
อ้าว แต่ละ
เขาเขาไม่ได้กลัวแต่ว่าเขาก็รู้ว่าเราเป็นคนค่อนข้างแบบ
ดุ
ไม่ใช่ดุเป็นคนจริงจังใช่ค่ะเป็นคนแบบ
อ๋ออ๋อ
ไม่ไม่ไม่ค่อยติดเล่นเป็นคนเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเข้าใจ
เออ ไม่ไม่มีมุมแบบเล่นกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกันเลยเหรอ
อืมไม่ค่อยค่ะอืมนมีบ้างน้อยน้อยค่ะ
เออ เออ
เราเน้นขรึม อย่างงี้เหรอคะ?
เออต้องให้ต้องให้พี่เคนรีวิวหนูบ้าง <chuckles> เดี๋ยวให้พี่รีวิวค่ะ
<laughs> เออ
แต่เขาไม่มีบอกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่แบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กบ้าง
เออ
เอ่ออาจจะด้วยความที่มันเป็นอย่างงี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะเป็นคู่ที่ไม่ค่อยได้แบบว่ากุ๊กกิ๊กไม่ค่อยได้โรแมนติกอยู่แล้วมันก็เลยเป็นความแบบเคยชินอย่างเงี้ยค่ะ
กุ๊กกิ๊ก อ่า
แต่ก็มีเวลาไปพักผ่อนสวีทอะไรกันเหมือนเดิมใช่ไหม
ก็มีเวลาใช้เวลาด้วยกันไปคาเฟไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีค่ะ
แต่เหมือนในคลิปที่เราเล่นกันก็ดูสวีทดี ดูน่ารัก
ค่ะเออก็จะมีแบบช่วงจังหวะอย่างงั้นแหละค่ะที่แบบได้มีโอกาสเล่นใช่ใช่ค่ะ
อ๋อที่เหลือก็คือ ที่เหลือมา
ที่เหลือก็ดูอย่างเดียว
<chuckles> ที่เหลือก็ <chuckles> ว้ายไม่ดุค่ะ <chuckles>
โอเค
ค่ะ
โอเคค่ะ
ได้
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
เอสเตอ
ค่ะ
นะคะขอบคุณนะคะ
ร์ อ่ะถ่ายรูปก่อนลูก